ช่วงนี้ก็ ออกพรรษามาได้2 อาทิตย์แล้ว แต่ก็มี คนมาวัดอยู่เรื่อยๆที่ กลับบ้านก็มีหลายคนแต่ที่มาใหม่ก็เยอะ หลายคนก็เพิ่งมาวันนี้ หรือเมื่อวานนี้ หลายคนก็คงจะพบว่า อาการมาที่นี่เนี่ย โดยเฉพาะมาปฏิบัติ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่ใช่เพราะว่าการคมนาคม มันลำบาก เดี๋ยวนี้สบายขึ้นเยอะ ถนนหนทางก็ดี ที่เคยเป็นถนนดิน เป็นหลุมเป็นบ่อก็กลายเป็นถนนลาดยางกลายเป็นถนนปูน เรียกว่าตลอดเลยนะ จนถึงแก้งคร้อ แต่ที่ยากก็ตรงที่ว่าการ จัดหาเวลานะที่จะมาที่นี่ หลายคนก็มีงานเยอะมีภาระ ต้องรับผิดชอบ บางคนมีลูกบางคนมีพ่อแม่ที่แก่ชรา อาจจะทิ้งท่านมาที่นี่นะก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องฝากฝังพ่อแม่ให้คนอื่นมาช่วยดูแล อันนี้รวมถึงดูแลลูกที่ยังเล็กด้วย บางคนก็ มีงานเยอะ กว่าจะ สะสางงานการ จนมีเวลาว่างมาที่นี่ได้เนี่ยก็ ไม่ใช่ง่าย บางคนไม่มีภาระอะไร แต่ว่า ปัจจัยไม่อำนวยนะ เช่นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย วัดก็ไม่ค่อยเปิดรับคนเท่าไหร่ เพราะว่า สถานการณ์โควิดก็ยัง ไม่น่าไว้วางใจ บางคนอยากจะมาเข้าคอร์ส ตั้งแต่ ปี2 ปีที่แล้ว ก็ไม่มีโอกาสมาสักที ก็ได้มาตามที่ตั้งใจนี่ก็ เป็นเวลานับ ปีแรมปีหรือหลายเดือนทีเดียว ยังไม่นับประเภทที่ว่า ตั้งใจจะมาแต่ว่าก็เปลี่ยนใจ เพราะว่ามีความลังเล ไม่แน่ใจว่ามาดีไหม เพราะว่า กลัวมาเจอความยากลำบาก กว่าจะมาก็เปลี่ยนใจหาข้ออ้าง กว่าจะเอาชนะ กิเลส กว่าจะเอาชนะความ ลังเลสงสัย หรือว่าความโลเล ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ แต่ไอ้ที่ว่ายากๆเนี่ยนะ ที่ว่ากว่าจะมาถึงนี่เป็นเรื่องยาก พอมาถึงนี่แล้วหลายคนพบว่า ไอ้การปฏิบัติเนี่ยมันกลับยากกว่า ถ้ามาแค่ ถวายสังฆทาน ถวายอาหาร ไม่ยากหรอก แต่พอจะมา ปฏิบัติ ไม่ใช่แค่วันสองวันเนี่ยหลายวัน แต่ที่จริงเนี่ยไม่ต้องหลายวันหรอกนะแค่วันแรกเนี่ยหลายคนก็รู้แล้วว่าเนี่ย ไอ้ที่ว่ายากเนี่ย ก่อนจะมาเนี่ย มันไม่เท่ายากกับตอนที่มาถึงแล้ว เพราะว่า เวลามาปฏิบัตินะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมสร้างจังหวะ มันต้องสู้กับ อะไรต่ออะไรมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่ก็ล้วนแต่อยู่ ภายในใจของตัวเอง เรื่องยุงเรื่องแมลง อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่เรื่องความง่วงเนี่ย หลายคนพบว่าโอ้มันหนักหนาเหลือเกิน มาวันแรกนี่ก็ เจอความง่วงเล่นงาน วันที่สองก็คงจะ ไม่ได้ง่วงน้อยกว่าเดิม นะ บางทีแค่ยกมือสร้างจังหวะไม่ถึง5 นาทีก็หลับแล้ว อีกสับประงกแล้ว แล้วมันต้องเคี่ยวเข็ญกับตัวเองมากเลยนะ ไอ้ความง่วงเนี่ยตัวมันเองก็ เป็นทุกขเวทนาอย่างหนึ่งนะ พระท่านเรียกว่าเป็นนิวรณ์นะแต่ว่าไอ้นิวรณ์ตัวนี้เนี่ยมันก็มี ทุกขเวทนาเจือปนด้วย พอฝืนกับมันเนี่ยโอ้มันก็ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ ไม่เหมือนกับว่าง่วงแล้วก็นอนนะ อันนี้สบายนะแต่พอง่วงแล้วไม่นอนนี่มัน เป็นทุกข์จริงๆนะ สำหรับหลายคนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ย ก็ให้รู้ว่าเป็นเรื่องธรรมดานะไม่ใช่เราคนเดียวนะที่มีปัญหานี้ ใครๆก็มี อาตมาเองเนี่ยตอนมาปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย น่าจะมีความตั้งใจ ที่จะปฏิบัติแต่ว่า พอปฏิบัติแค่วันแรกนี่จริงไม่ถึงชั่วโมงไม่ถึง 2-3 ชั่วโมงแค่ชั่วโมงแรกนี่มันก็ง่วงซะแล้ว ที่ง่วงนี่เป็นเพราะอะไรนะ มันเป็นเครื่อง ที่ชี้ว่าเนี่ย เราเนี่ย ใจของเราเนี่ยมัน เสพติดสิ่งเร้ามาก ไอ้ตอนที่ไม่มาวัดตอนที่ไม่มาปฏิบัติเนี่ยนะ เราเจอสิ่งเร้านานาชนิดที่บ้านที่ทำงาน สิ่งเร้าทางตาสิ่งเร้าทาง หูสิ่งเร้าทางจมูกสิ่งเร้าทางลิ้น สิ่งเร้าทางกาย ข้อมูลข่าวสารหนังเพลง รวมทั้ง ผู้คน และงานการ แม้แต่เสียงนะมันไม่ใช่แค่เสียงเพลงอย่างเดียวนะ เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจเสียงรถยนต์ นะ ที่เราไม่ชอบเนี่ย เราก็เผลอนะ ไปเสพติดสิ่งนั้นด้วย แล้วเราก็ไม่รู้ตัวนะถึงแม้ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้มันวุ่นวายเหลือเกินข้างนอก แต่พอเรามาที่นี่เนี่ยสิ่งเร้าน้อย โดยเฉพาะจากโทรศัพท์มือถือ งานการก็ไม่ได้ทำเท่าไหร่ ยิ่งไม่มีการพูดคุยกับใคร สิ่งเร้าก็ยิ่งน้อยนะพอสิ่งเร้ามันน้อย เกิดอะไรขึ้นกับใจนะใจก็ง่วงเนี่ย เพราะสิ่งเร้าเนี่ยนำมันทำหน้าที่อย่างหนึ่งนะคือปลุกให้เราตื่น รวมทั้งความคิดด้วยนะ ที่เรานอนไม่หลับเพราะมันมีสิ่งเร้าคือความคิดเนี่ยปลุกให้เราตื่น แต่ไม่ใช่แค่ความคิดนะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสข้อความข้อมูลข่าวสารต่างๆ ประดังประเดเข้ามา มันยังไม่นับกาแฟยังไม่นับชายังไม่นับ น้ำอัดลมนะ หรือว่าเกมออนไลน์ แต่พอมาที่นี่เนี่ยมันมีสิ่งเร้าอย่างที่ว่าเนี่ย ใจเราก็เลยง่วงนะ เราไม่ได้ง่วงเพราะ นอนน้อยนะ หลายคนก็นอนเต็มที่เลย แต่ง่วงเพราะว่าใจนี่มันไม่มีอะไรมาเร้า พอไม่มีอะไรมาเร้าก็ ง่วงนะ เหมือนกับให้ลิงเนี่ยนะมันอยู่นิ่งๆเนี่ย ถ้าลิงมันอยู่นิ่งๆมันก็หลับ แต่ลิงมันไม่หลับเพราะอะไรเพราะมัน เคลื่อนไหวตลอดเวลา จิตของเราบางทีก็เหมือนกับลิงนะมันก็ วิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่นะทำโน่นทำนี่ แต่พอมันอยู่เฉยๆนี่ก็ง่วง ที่เราก็ไม่ได้อยู่เฉยนะเราก็เดินไปเดินมา แต่ว่ามันซ้ำซากไง ยกมือสร้างจังหวะก็ซ้ำซาก พอมันซ้ำๆเนี่ยนะ มันก็กลายเป็นความ ชาชินพอกลายเป็นความชาชิน มันก็เลยง่วง อันนี้ก็ ให้ถือว่าเป็นธรรมดานะ จริงๆก็มีสิ่งเร้าอยู่นะรอบตัวเราเนี่ยเสียงลมพัดเสียงใบไม้ เสียงแมลงเสียงนก แต่มันแผ่ว มันไม่เข้มข้นมันไม่รุนแรงมันก็สิ่งเร้าที่เราเจอ ที่บ้านเจอในโลกภายนอก ใจเราเนี่ยพอเจอสิ่งเร้าเบาๆเนี่ยมันไม่มากพอมันก็ ง่วง แต่พอเราค่อยๆปรับตัวได้ เราก็จะเริ่มตื่นแล้ว เพราะว่า มันก็มี สิ่งเร้าที่อยู่รอบตัวเราที่ทำให้เราไม่หลับง่ายๆ ในช่วงนี้เนี่ยนะความง่วงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ มันเป็นอาการที่เรา เวลาเรา ห่างไกลจากสิ่งเสพติดนะ มันจะมีอาการชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าลงแดงนะคนที่ติด กาแฟคนที่ติดบุหรี่คนที่ติดเหล้าติดยาเนี่ย พอไม่ได้เสพนะมันก็จะ มีอาการลงแดง อาการลงแดงที่เกิดขึ้นกับพวกเราเนี่ยนะ ง่วงหรือว่าความง่วงเนี่ยมันก็เป็นเรียกว่า ลงแดงชนิดหนึ่งนะเรียกว่าลงแดงทางผัสสะ ผัสสะที่หมายถึงสิ่งเร้านะ พอเราไม่ได้เสพหรือเจอสิ่งเร้าเนี่ยมันก็ที่เราเคยเสพเคยติด มันก็มีอาการลงแดง ง่วงเหลือเกิน ทำยังไงก็ไม่หายง่วง จนกว่าจะไปอาบน้ำจนกว่าจะเอาน้ำลูบหน้า หรือจนกว่า ไปพูดไปคุยกับคนอื่น พอได้พูดคุยเนี่ยมันตื่นเลย หรือว่าพอได้เปิดโทรศัพท์มือถือนี่มันตื่นเลย หรือว่าพอได้ไป ทำอย่างนั้นอย่างนี้ อ่านหนังสือเนี่ยมันตื่นเลยนะไอ้พวกนี้ก็เป็นสิ่งเร้า ที่เราเสพติด โดยไม่รู้ตัว และเรื่องสิ่งเสพติดนะไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันก็มีโทษนะ ถ้าเราเสพติดสิ่งเร้า เสพติดผัสสะเนี่ยก็ทำให้เรา เกิดอาการ พึ่งพา พอขาดมาเมื่อไหร่นี่แย่เลย แล้วมันไม่ใช่แค่ง่วงนะบางทีมันเกิดอาการอย่างอื่นนะ ฟุ้งซ่านนี่ก็เกิดขึ้นกับหลายคนเหมือนกันนะ บางคนบอกโอ้ทำไมมันคิดมากเหลือเกินนะ ไอ้ตอนไม่ปฏิบัตินี่ตอน อยู่ที่บ้านตอนทำงานนี่มันไม่ฟุ้งซ่าน ว้าวุ่นนะเหมือนกับตอนมาปฏิบัติ ยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งฟุ้งซ่านอันนี้ก็เกิดเป็นปัญหาที่เกิดกับหลายคนนะ ถ้าไม่ง่วงเนี่ยมันก็ฟุ้ง ในแง่หนึ่งความฟุ้งนี่มันก็ เป็นความ พยายามของจิตนะ ที่มันจะปลุกให้ตื่น เพราะว่าถ้า ไม่ทำอะไรเลย มันก็จะง่วงถ้าไม่เสพอะไรเลยก็จะง่วง ถ้าไม่เสพทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็ เสพทางใจคือหาเรื่องคิด ไม่ได้ไม่ง่วง แต่เหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งที่ฟุ้งมากเนี่ยนะ ก็เพราะว่า จิตเนี่ยมัน ไม่มีอะไรทำไอ้ตอนที่เราอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานเนี่ยเรามีอะไรทำทำโน่นทำนี่ ให้จิตไปจดจ่อ จดจ่ออยู่กับงาน จดจ่ออยู่กับการพูดคุย จดจ่ออยู่กับหนังเพลง อยู่กับโทรศัพท์ มันมีสิ่งให้จิตได้จดจ่อ แล้วก็เป็นสิ่งที่ จิตมันชอบด้วย แต่พอเราถอนตัวมาจากสิ่งเหล่านี้พอมาอยู่วัดเนี่ยนะ อยู่บนลานจงกรมอยู่บน เบาะนั่ง เจริญสติเนี่ย มันไม่มีอะไรทำ พอไม่มีอะไรให้จิตไปเกาะ มันก็เริ่มแส่สายแล้ว คนที่อยู่คนเดียวนั่งนิ่งๆเนี่ยมันจะมีอาการนี้มากเลยถ้าไม่ง่วงนะจิตมันก็จะแส่สาย แล้วเกิดอาการฟุ้งซ่านเกิดแล้วที่สุดก็อาจจะเกิดอาการกระสับกระส่ายขึ้นมา และบางทีก็อาจจะถึงกับทุรนทุรายเลยนะถ้าไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าจิตเนี่ยหรือความคิดเนี่ยมันเล่นงานเนาะ พอมันแส่สายแล้วมันก็ทะเลถลาย ไปคิดเรื่องโน้นไปคิดเรื่องนั้น แล้วเรื่องที่มันคิดเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เราสบายใจ แต่ทำให้เราเครียดทำให้เราวิตกกังวลทำให้เราคับแค้นทำให้เราโกรธทำให้เราเกิดความอาลัยอาวรณ์ เพราะถ้ามันไม่ไหลไปอดีต มันก็ไปลอยไปอยู่กับเรื่องอนาคตซึ่ง ไปจมอยู่กับเรื่องที่ไม่ค่อยดี ที่ทำให้เราเสียใจทำให้เราโกรธทำให้เราหงุดหงิดทำให้เราวิตกกังวล บางคนทนไม่ไหวนะ ต้องหาเรื่องทำโน่นทำนี่ หยิบไม้กวาดมากวาดใบไม้ หรือไม่ก็หาอะไรทำ แต่ก่อนก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้นะ แต่พอมาปฏิบัติเดินจงกรมสร้างจังหวะนี่มันอยากจะทำโน่นทำนี่เหลือเกิน อยากจะซักเสื้ออยากจะกวาดใบไม้ อยากจะอ่านหนังสือ ส่วนหนึ่งก็เพื่อให้จิตเนี่ยมันหยุดฟุ้งซ่าน ให้มันมีที่เกาะ ให้มันมีงานทำ แต่ว่านั่นไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา และนั่นไม่ใช่เหตุผลที่เรามาที่นี่นะเรามาที่นี่เพื่ออะไรนะเพื่อจะฝึกจิต ให้มีสติให้มีสมาธิให้มีความสงบ ถ้าเราจะหนีหรือ เลี่ยงความฟุ้งซ่านด้วยการหาอะไรทำ อยู่เรื่อยๆไปเนี่ย สุดท้ายเราก็ กลายเป็นคนหนีตัวเอง ทนอยู่กับตัวเองไม่ได้ พออยู่กับตัวเองเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะ เกิดความ ฟุ้งซ่าน เกิด ความรู้สึกว้าวุ่น เกิดความรู้สึกกระสับกระส่ายทุรนทุราย เดี๋ยวนี้คนเป็นแบบนี้เยอะนะ ทนอยู่กับตัวเองไม่ได้ ต้องไปอยู่กับโทรศัพท์มือถือต้องไปอยู่กับ งานการต้องไปอยู่กับคนนั้นคนนี้อยู่กับ หรือไม่ก็ไปช้อปปิ้งไปเที่ยว นะเพื่อให้จิตเนี่ยมันหยุดฟุ้งซ่านให้ จิตมันมีที่เกาะ ให้มีจิตมันมีที่จดจ่อ แต่พอถึงเวลาอยู่กับตัวเองเมื่อไหร่นี่ก็จะเริ่มกระสับกระส่ายขึ้นมาเลย แล้วเดี๋ยวนี้นะหลายคนเนี่ยพอมาภาวนาพอมาเจริญสติเนี่ย มันจะรู้สึกว่า มีความทุกข์มากเลย ทั้งง่วงทั้งฟุ้งแล้วก็ สุดท้ายก็เกิดความหงุดหงิดเกิดความเครียด อันนี้ก็เป็น อาการที่เกิดกับหลายคนที่เหมือนกันหรือ เป็นสิ่งที่ตามมานะหลังจาก ง่วงแล้ว ฟุ้งแล้วก็เครียดแล้วคราวนี้ แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยการมาปฏิบัตินี่ มันเป็นเรื่องยาก กว่าจะมาถึงนี่ก็ยากอยู่แล้วแต่พอมาปฏิบัติ กลับยากกว่า เพราะต้องเคี่ยวเข็นตัวเองเนี่ย ให้เดินจงกรมทั้งวันให้ปฏิบัติ ทั้งวัน จริงๆเนี่ย การปฏิบัติเนี่ย มันไม่ได้ยากอย่างนั้นนะ แต่ว่าไปแล้วเนี่ย ถ้าว่าเรา สามารถจะพาตัวเองหรือเคี่ยวเข็นตนเองเนี่ย มาจนถึงทางจงกรม แล้วก็ เคี่ยวเข็นตนเองให้เดิน กลับไปกลับมาเดินเป็นชั่วโมง หรืออาจจะเดินทั้งวัน ที่เหลือนอกนั้นเนี่ยมันไม่ยากแล้ว แต่เป็นเพราะบางทีเราไม่เข้าใจการปฏิบัติ เราก็รู้สึกว่า ไอ้ที่ยากเนี่ยคือการไปควบคุมจิต นะ ไม่ให้มันฟุ้งซ่านไม่ให้มัน ว้าวุ่น ที่จริงเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ขอเพียงแต่ว่าเรานะ พาตัวเองมาที่ทางจงกรมหรือว่ามานั่งบนอาสนะ แล้วก็หักห้ามใจไม่พูดคุยกับใคร ที่เหลือนอกนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายแล้ว เพราะว่าการปฏิบัติที่นี่เนี่ยเราไม่ได้เรียกร้องให้ ควบคุมบังคับจิต มันจะง่วงนะ ก็ง่วงไป แต่ก็ยังทำไปเรื่อยๆมันจะ มีความคิดเยอะ ฟุ้งซ่านยังไงก็ ไม่เป็นไร แต่ปัญหาคือหลายคนเนี่ย จะพยายามบังคับจิต ให้มันหยุดคิดให้มันเลิกฟุ้งซ่าน แล้วก็ฉันมาภาวนาเนี่ย ถ้าฉันไม่ ทำใจให้สงบแล้วนี่ จะเรียกว่าการปฏิบัติเลยนะหลายคนอาจจะคิดแบบนี้ พอคิดแบบนี้เขาก็เลยพยายามควบคุมบังคับจิตบังคับความคิดเจอความคิดเมื่อไหร่ ก็ไปตะปบมัน นะกดข่มมัน จริงการปฏิบัติเนี่ยมันง่ายกว่านั้นนะ เพราะว่า มันไม่ได้เรียกร้อง ให้เรา เลิกฟุ้งซ่าน มันไม่ได้เรียกร้องให้เราไปบังคับจิตให้หยุดคิด ก็แค่ รับรู้หรือยอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้น กับกายและใจของตัวเอง เราไม่ต้องไปทำอะไรกับความคิดทั้งหลาย ที่เกิดขึ้น ในใจของเราหรือเสียงทั้งหลายในหัวของเรา ขอเพียงแต่ว่าอย่าหยุดทำก็แล้วกัน มันง่วงยังไงก็ทำนะ มันเบื่อยังไงก็ทำ คือเดิน แล้วก็ยกมือ ที่เหลือนอกนั้นเนี่ยนะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็แค่รับรู้มันยอมรับมัน มันจะฟุ้งก็ช่างมัน มันจะคิดก็ช่างมันแต่อย่าไปคิดกับมัน ขอเพียงแต่ว่า รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะกับกายและใจ เวลากายเคลื่อนไหวก็รู้ เวลาใจคิดนึกก็รู้ แต่มันไม่รู้หรอกนะมันจะหลงซะมากกว่ารู้ นะ เผลอคิดไปโน่นคิดไปนี่ ไม่เป็นไรนะมันจะเผลอไป ไกลแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวมันรู้ตัวเอง เดี๋ยวมันรู้ว่าเผลอเอง ลองสังเกตดูนะเรา เดินจงกรมสร้างจังหวะนี่มันคิดเหลือเกิน ทั้งที่ไม่ตั้งใจคิดเลยนะ ไม่ได้อยากจะคิดเลยนะ แต่มันคิดไปเอง อันนี้ก็ธรรมดาเพราะจิตเนี่ยมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราเป็นอนัตตา เรา ไม่ใช่เจ้าของมันเราบังคับมันไม่ได้ อันนี้คือความหมายหนึ่งของอนัตตาคือบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้ แล้วบางทีก็ ทำนายไม่ได้เลยเช่นเราไม่อาจจะรู้เลยนะว่า อีก1 นาทีข้างหน้านี้เราจะคิดอะไร ลองดูเลย หรือแม้แต่อีก30 วินาทีข้างหน้านี่เรายังไม่รู้เลยนะมันจะคิดหรือเปล่า แล้วมันจะคิดเนี่ยคิดเรื่องอะไรนี่เราไม่มีทางรู้เลย มันคิดของมันเอง เพราะมันเป็นอนัตตา แต่หน้าที่ของเรานะคือรู้ เมื่อมันเผลอคิด แต่ใหม่ๆเนี่ยมัน จะเผลอไปยาวเลย แต่ไม่ว่ามันจะเผลอไปเมื่อเท่าไหร่นะ สุดท้ายเราก็จะ รู้สึกตัวขึ้นมา ลองสังเกตดูเนี่ยไม่ว่าเราจะเผลอคิดไปไง ไม่ช้าก็เร็วเนี่ยมันก็จะรู้ตัว รู้ว่าเผลอไปเมื่อสักครู่ ตรงนั้นแหละนะ คือสิ่งที่เรา ควรสะสมให้มากขึ้นเรื่อยๆรู้รู้รู้ รู้ว่าเผลอไป และเรา ไปกะเกณฑ์ไม่ได้นะให้มันรู้เมื่อไหร่ มันรู้ของมันเองนะ อย่าไปดักจ้องมัน และการที่มันรู้เองเนี่ยแล้วก็รู้บ่อยๆรู้บ่อยๆนั่นแหละนะที่ทำให้มันรู้ไวขึ้นรู้ไวขึ้น หน้าที่ของเราคือว่าเปิดโอกาสให้ตัวรู้เนี่ยมัน ทำงาน ใหม่ๆมันก็เชื่องช้า นะ กว่าจะรู้ว่าเผลอไปนี่ก็คิดไปแล้วไม่รู้กี่เรื่องหรือกว่าจะรู้ตัวว่ากำลังเดินอยู่ก็ ฟุ้งไปแล้วไกลเลย ไม่เป็นไรนะ ไอ้เขาไม่เป็นไรนี่เป็นคาถาที่ต้องฝึกเอาไว้ และตรงนี้ที่บอกว่าเป็นเรื่องง่ายก็คือเราไม่ต้องทำอะไร กับใจเลย ก็ขอเพียงแต่ว่าเดินไปเรื่อยๆหรือว่ายกมือสร้างจังหวะไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะแต่ถ้าเหนื่อย ก็พักได้ และที่เหลือนอกนั้นเนี่ยก็ให้ ตัวรู้หรือสติมันทำงาน แล้วมันก็จะรู้เอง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 ไปเรื่อยๆ แต่หลายคนใจร้อนนะ แม่มันรู้ช้าเหลือเกิน เผลอคิดไปแล้วไม่รู้กี่เรื่องไม่ได้นะ ต้องไปพยายามบังคับจิตให้มันหยุดคิดหรือว่าไปดักจ้องมันเพื่อได้รู้ทันมัน ไอ้แบบนี้แหละที่ทำให้เครียด ตั้งใจมากไป พยายามบังคับจิตมากไป ต้อง ยอมให้ มันรู้เอง แต่ใหม่ๆเนี่ยเราจะไม่ยอมมันนะ เพราะเรารู้สึก รำคาญกับความคิดที่มันฟุ้งเหลือเกิน และเราอุตส่าห์มาที่นี่ก็เพื่อให้ใจสงบแต่พอใจไม่สงบก็ต้องพยายามทำให้มันสงบให้ได้ บางคนก็พยายามปิดตาบางคนก็พยายาม ตามลมหายใจ เอาจิตมาอยู่ที่ลมหายใจแทนมันจะได้หยุดคิดบางคนก็ บริกรรม หรือไม่ก็ท่อง เวลายกมือก็1 2 3 4บางทีก็เดินไปก็ซ้ายขวาซ้ายขวาบริกรรม บางทีก็พากไปด้วยนะ ทั้งหมดนี้เพื่อ ให้จิตเนี่ยมันหยุดคิด หยุดเพ่นพ่านหยุดทะเลถลาย อันนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเรานะหน้าที่ของเราคือรู้ทันมัน อย่าทำผิดหน้าที่ ที่จริง หน้าที่ของเราคือเปิดโอกาสให้ตัวรู้มันทำงาน ให้สติมันทำงาน เปิดโอกาสให้เขาได้ทำงานซึ่งใหม่ๆก็เชื่องช้า แต่ว่าเราต้อง ให้โอกาสเขาเราก็ทำบ่อยๆทำบ่อยๆก็จะทำได้เร็วขึ้น ในการถ้าเราวางใจเนี่ยมันจะทำให้การปฏิบัติเป็นเรื่องง่าย มันจะง่ายกว่า ไอ้สิ่งที่เรา พาตัวเองมาถึงนี่ มันไม่ได้ยากกว่าเลยนะ การปฏิบัติจริงเนี่ยมันไม่ได้ยากกว่า การพาตัวเองมาถึงนี่ ถ้าเราปฏิบัติถูกมันง่าย หลวงพ่อเทียนท่านก็ถึงก็บอกว่าให้ทำเล่นๆทำเล่นๆอาจจะมีอะไรที่ง่ายกว่าการทำเล่นๆนะ อย่าไปหวังผล อย่าไปเน้นคุณภาพ ใหม่ๆก็ต้องเน้นปริมาณก่อน แล้วที่เหลือนี่ สติมันทำงานเองความรู้สึกตัวมันทำงานเอง ถ้าเราวางใจแบบนี้ได้เนี่ยการปฏิบัติมันจะกลายเป็นเรื่องง่าย สิ่งที่ยากก็คงมีแต่ว่า พยายามเคี่ยวเข็นตัวให้มันเดินบ่อยๆ เดินทั้งวันหรือว่าปฏิบัติยกมือสลับกับเดิน ทั้งวันตรงนี้มันยากที่เหลือเนี่ย เรื่องการวางใจกลายเป็นเรื่องง่ายแต่ไม่ใช่เรื่องยาก อย่างที่เราเข้าใจ